ทำไมต้องเป็นขอนแก่น การเดินทางนี้อาจจะมีคำตอบว่าทำไมผมต้องมาขอนแก่น ผมเดินทางมายังสถานีรถไฟขอนแก่น ด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดกับบางสิ่ง ครั้งนี้คงเป็นการเดินทางที่ผมตั้งใจมาเพื่อปิดความรู้สึกที่ปวดของใจตัวเอง ขอนแก่นคงจะมีคำตอบบางอย่างให้กับผม ผมนัดกับพี่เจมส์เจ้าของร้านรถเช่ามอเตอร์ไซค์เอาไว้ ผมเพิ่งรู้ว่าร้านรถเช่าอยู่ห่างออกไปถึง3 กิโลเมตร และคงจะหนีไม่พ้นกับการต้องเรียกรถไปร้านของพี่เจมส์ ผมมุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรก อุทยานแห่งชาติน้ำพอง ผมได้ยินชื่ออุทยานแห่งชาติน้ำพองมาได้สักพัก แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ผ่านไปเลยสักครั้ง และครั้งนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมไม่เคยมีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ก่อน จำได้แค่ว่าอยากไปขอนแก่น ผมก็ขึ้นรถไฟออกมาเลย การไม่ได้วางหมุดหมายล่วงหน้าเหมือนอนุญาตให้ตัวเองออกเดินทางได้ตามใจ โดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์ทางสังคมฉุดเราให้อยู่ภายในกรอบ ที่ต้องทำให้คนอื่นถูกใจ ในขณะที่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกอะไรเลยสักอย่าง และการเดินทางผมคิดว่ามันคือคำตอบของบางสิ่งที่จะรักษาความรู้สึกบางอย่างของผมที่มันหายไป จุดหมายแรกของการเดินทางในครั้งนี้ หน่วยพิทักษ์หินช้างสี
เขาเช่าวันเท่าไหร่คะ
350ครับพี่ร้านนี้นะ
เหรอ
ใช่
เป็นวัน
เป็นวันนะฮะ
ตั้งใจมาเที่ยวขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ตอนแรกผมไม่รู้ที่เที่ยวที่ไหนก็เลย search ดูเห็นหินช้างสีก็เลยเอ๊ะ
อ๋อหินช้างสีจะสวยแล้ว
มันสะดุดตามากเลย
ใช่
ชื่อเนี้ย
ช้างสีน่ะสวยลองมาเที่ยวดูหินช้างสีก็สวยอยู่ มีคนมาแล้วเขาก็คือเขาก็มาอีก
แล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าหินช้างสีอะพี่
หินช้างสีมันเป็นแบบว่า มันเป็นก้อนหินที่ช้างมันเดินผ่านโขงช้างมันเดินผ่านตั้งแต่สมัยโบราณ
อ๋อ
สีนี่หมายถึงว่ามันเป็นอันเพิงหินอย่างเงี้ยแล้วช้างมันเดินผ่าน
อ๋อช้างมันก็เดินผ่านมันก็สี
แล้วมันสีเสียดสีอย่างเงี้ยใช่มันไม่บางคนก็เข้าใจว่าเป็นสีนั้นสีนี้อะไรหรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อเสร็จสี เออ ผมคิดว่าช้างมันเอาตัวไปถูไปถูอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นั่นแหละค่ะประมาณนี้แหละ
อ๋อ
มันเดินไปชนเนี่ยมันจะเป็นเพิงหินขึ้นไปจะเห็นอยู่เป็นเพิงหินลักษณะเนี้ยแล้วมันก็ช้างมันก็จะเดินหลังมันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยมันก็มีขนมีโคลนมันติด
ครับ อ๋อ เออกลายเป็นหินช้างสี
ใช่ก็เลยเป็นหินช้างสีพอดีกันมันก็มีจุดชมวิวตรงนั้น
โอ้แล้วนอกจากไอ้ตรงหินช้างสีนี่มีตรงไหนให้เที่ยวมั้งครับแถวตรงนี้
ก่อนจะถึงมันก็จะมีผาพบรักอยู่ทางขวามือ
ผาเออ ใช่ผมเห็นป้ายผมว่าจะถามอยู่
ใช่ผาพบรักกันแหละ
เออผาพบรักใช่ไหมพี่ก็คือก่อนหินช้างสี
ใช่ ใช่
อ๋อ
จะห่างจากหินช้างสีประมาณไม่ถึงกิโล ขึ้นไปเนี่ยก็เจอแล้วค่ะขึ้นไปหน่อยก็เจอจะอยู่ทางขวามือ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นผาพบรัก
โอ้ไปผาพบรักก่อนดีกว่าถ้างั้น
ค่ะ
<laughs> ได้พี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากได้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจากพี่เจ้าหน้าที่ ผมรีบมุ่งหน้าไปยังผาพบรักตามคำแนะนำก่อนที่ดวงตะวันจะแผ่ความร้อนไปมากกว่านี้ ผาพบรักเป็นนอกเหนือจุดหมายของการเดินทางในวันนี้ คงเป็นความโชคดีที่ผมได้แวะสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ก่อนที่จะขับรถเลยไปโดยไม่ได้สนใจสถานที่รอบข้าง แล้วกลับมาเสียดายภายหลัง บางครั้งการที่เราพยายามที่จะปีนขึ้นไปด้านบน ไม่ได้การันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จ แต่มันการันตีว่าเรามีความพยายามมากพอที่จะไขว่คว้าความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้าของเรา เหมือนกับวิวที่อยู่เบื้องหน้าที่ผมสามารถมองเห็นมันด้วยตาเปล่าคู่นี้ ดูเหมือนเส้นทางที่ไม่ถึง1 กิโลเมตรจะทำให้ผมเอื่อยเฉยอยู่ที่นี่พักใหญ่ พอรู้ตัวอีกทีผมก็พยายามเก็บเกี่ยวบรรยากาศของผาพบรักให้ได้มากที่สุด และก็ได้เวลาออกเดินทางต่อ หลังจากที่ได้แวะผาพบรักที่เงียบงันในวันนี้ ผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่า นอกจากหินช้างสียังมีจุดชมวิวแบบนี้ให้ดูด้วย อย่างคำว่า The plan is no plan มันคงจะเหมาะกับการที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อน จากจุดนี้เราจะเดินเท้าเข้าไปอีก 50 เมตร เพื่อเดินทางไปยังแท่นหินปูน รูปทรงต่างๆภายในอุทยานน้ำพอง ลายหินที่เกิดจากการกัดเซาะของธรรมชาติ ค่อนข้างดูแปลกตาสำหรับมือใหม่ที่หัดเที่ยวแบบผม แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคงจะเป็นการเป็นนักเที่ยวมือโปรนี่แหละ เพราะผมคิดว่าการเดินทางมันคงจะดูจืดชืดถ้าเราเริ่มชำนาญกับสิ่งนั้นแล้ว ฉะนั้นผมคงต้องขอเก็บเกี่ยวระหว่างที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นี่แหละ เมื่อเดินมาได้สักระยะ ผมก็เห็นวิวที่คงจะเริ่มคุ้นชินตากับความสวยงามของผาเก็บตะวันแห่งนี้ ความเหนื่อยจากการเดินเท้าเข้ามาในป่า เริ่มจางหายเหลือไว้เพียงคำถามที่อยู่ภายในความคิด หมู่บ้านข้างล่างคงจะมีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกบ้างนะ มันคงจะเริ่มกลายเป็นนิสัยเสียของผมที่อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง และคำตอบของผมก็บอกว่า เอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน เหมือนอาหารที่เราควรจะค่อยๆกินทีละเมนู เพราะถ้าอาหารหมดในระหว่างที่ท้องยังหิว นั่นคงจะหมายถึงความสุขของเราก็จะหายไปด้วย และก็ถึงเวลาที่ผมต้องบอกลาหินช้างสี เพื่อเริ่มการเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป ผมขับรถมาได้ชั่วโมงกว่า สุดท้ายก็มาถึงทางเข้าบ้านโนนสว่าง
เป็นศูนย์อนุรักษ์ควายไทยมันอยู่ตรงไหนครับลุง
ไปเลี้ยวตะวันออกอนามัยนี่ตรงไปเลย
ตรงไปเรื่อยเลยเหรอครับ
มาเลี้ยวขวา
อ๋อ ตรงอนามัยเลี้ยวขวาเหรอครับ
ครับ ตะวันออกอนามัยเลี้ยวขวาวิ่งลงไปเลย
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับลุงครับ โอ้ผมก็เดิน ผมก็วิ่งวนอยู่ตรงนี้3 รอบเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ อ้าว กรุงเทพครับลุง ขอบคุณครับ
หลังจากที่ขับรถหลงทางกว่า 10 นาที ผมก็มาถึงวิสาหกิจควายแสนรู้ และครั้งนี้คงจะต้องเป็นคนที่ต้องเรียนรู้บางอย่างจากควาย
โอ้ยตัวนี้เขามันไม่เหมือนชาวบ้านนะเนี่ยลุง
ครับ
ไม่ใส่สีแดงมามันไม่ขวิดใช่ไหม
ไม่เป็นอย่างหรอก
อ๋อ คือหมอบหวัดดีอะครับเนี่ย
ครับบอกว่าดีทักทายว่าสวัสดีครับ
เขาเรียกควายอะไรเทียมเกวียนเหรอครับ
ครับควายเทียมเกียรไม่นะตัวนี้เคยไปอยู่วนาสุวรรณฟาร์มที่ปทุมมาแล้ว
อ๋อปทุมธานีเหรอครับ
ที่นั่นก็มีควายแสนรู้นะ
อ๋อ
ที่ปทุม
และแล้วผมก็ได้ขี่ควายสมใจ แต่ดูเหมือนว่ามันคงจะรู้ว่าน้ำหนักตัวของผมน่าจะหนักเกินไป มันเลยไม่ยอมเคลื่อนไหว แต่ปล่อยให้ผมขี่หลังมันอยู่อย่างนั้น อย่างน้อยผมก็ได้สานฝัน กลายเป็นนายจันหนวดเขี้ยวแค่ชั่วคราว หลังจากที่คุณลุงพาผมชมควายและขี่หลังควาย เป็นครั้งแรกที่มีคนแปลกหน้าชวนผมกินข้าวด้วยกัน อาหารมื้อนี้คงจะเป็นอาหารที่แสนจะธรรมดา แต่มันมีคุณค่าและพิเศษสำหรับคนแปลกหน้าอย่างผม ผมจะจดจำวันดีๆเหล่านี้กับคุณลุงทั้ง3ท่านไว้ในใจของผมตลอดไป และนี่คงจะเป็นหนึ่งในคำตอบของความรู้สึกของผมที่หายไป ขอบคุณจังหวัดขอนแก่น และขอบคุณตัวผมที่เดินทางมา อย่าให้ใครมาทำร้ายหัวใจของเรา จนเราเองกลายเป็นคนที่หมดความรู้สึก แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า